สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี และมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 พิกัด 112 ปอนด์มุมแดงก้องสนั่น ส.เทียนโพพบกับมุมน้ำเงินแสงตะวัน ส.พงษ์อมร คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 พิกัด 112 ปอนด์มุมแดงอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์พบกับมุมน้ำเงินแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 113 ปอนด์มุมแดงเป็กกระเป๋าลิงกี้พบกับมุมน้ำเงินดาวินชี่ลักกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงเพชรสมาน ส.สมานกาเมนพบกับมุมน้ำเงินคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pak168 พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง @pak168 ครับ คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 พิกัด 112 ปอนด์มุมแดงก้องสนั่น ส.เทียนโพ อายุ 16 ปีสูง 167 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายส.เดชพันธ์ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีมีหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับไฟล่าสุดมิถุนายน 68 แพ้คะแนนยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย มุมน้ำเงินแสงตะวัน ส.พงษ์อมรอายุ 20 ปีสูง 169 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายส.พงษ์อมรเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแต่จังหวะสาดแข้งมีหมัดมีศอกสวนบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ ไฟล่าสุดมิถุนายน 68 ชนะคะแนนกัปตันวันของโอม WKO เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้สูสีกันครับแต่ชอบไปที่ความขยันการยืนระยะและสภาพร่างกายดีกว่าเกมปลายดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ก้องสนั่น ส.เทียนโพจะบทชนะแสงตะวัน ส.พงษ์อมรไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 นัดแก้มือล้างตาพิกัด 112 ปอนด์ มุมแดงอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์อายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดยะลาซ้อมที่ลานนาชื่อเดิมเพชรอนันต์พอพาน 47 เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมล็อกลัดตีเหนียวแน่นขยันออกอาวุธปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ไฟล่าสุดมิถุนายน 68 ชนะคะแนนเพชรลุ่งโลจโชติบางแสน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวอายุ 19 ปี สูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดระยอง ซ้อมที่สิทธิ์ลมหนาว เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้บู๊ดูดังแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดพฤษภาคม 68 ชนะคะแนนอนาชัยลานาวอเตอร์ไซด์เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ทางมวยวงในเขาในเหนียวกว่า จังหวะมือและการตัดสินใจดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่แคมารูนสิทธิ์ลมหนาวจะเบียดชนะย้ำแค้นได้จากอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย7สีนัดแก้มือหลังตาพิกัด 113 ปอนด์มุมแดงเป็กกระเป๋าลิงกี้อายุ 21 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดยโสธร ซ้อมที่เพชรสมนึกชื่อเดิมเป็กปตททองทวี เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเดินชน 5 ยกครับ 3 ไฟล่าสุดธันวาคม 67 เสมอ ดาวินชีลักกี้บันเทิง มีนาคม 68 ชนะน็อกยก 3 ราชันสอสมนึก พฤษภาคม 68 แพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินดาวินชีลักกี้บันเทิงอายุ 24 ปีสูง 162 เซนติเมตรเป็นมวยฝีมือจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มรัดตีนอกได้ในดีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมีนาคม 67 แพ้น็อกยก 1 ยอดดอยแก้วสำริดกันยายน 67 ชนะน็อกยก 2 เพชรน้องฟาร์มช5พยัคฆ์ธันวาคม 67 เสมอเป็กกระเป๋าลิงกี้ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความสด ความขยัน ความคุ้นชินเวที และการต่อเนื่องของการชก สภาพร่างกายดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เป็กกระเป๋าลิกกี้จะบทชนะดาวินชีลักกี้บันเทิง ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทยเจ็ดสี นัดแก้มือหลังตาพิกัด 123 ปอนด์มุมแดงเพชรสมานสอสมานกาเมนอายุ 26 ปี สูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายสอสมานกาเมนชื่อเดิมนิวแสนชัยประกรณ์พรสุรินทร์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงล็อกรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมกราคม 68 ชนะคะแนนเพชรศิลาวออุรชา เมษายน 68 ชนะคะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์มิถุนายน 68 ชนะคะแนนขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือ อายุ 25 ปี สูง 168 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่สิทธิ์สารวัตรเสือ ชื่อเดิมคมเพชรแฟร์เทค เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะเจาะยางเปิดเกม ต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดัน หลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ 68 ชนะคะแนนเทพพิทักษ์สอสอนศิลป์ เมษายน 68 แพ้น็อกยก 2 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มิถุนายน 68 ชนะคะแนนก้องชัยไฉนดอนเมือง เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ เบื้องต้นชอบไปที่ทางมวยจังหวะฝีมือความเร็ววงในดีกว่า ความหลากหลายของอาวุธมากกว่าครับ การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรสมานสอสมานกาเมนจะเบียดชนะคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 คู่ที่ 1 ก้องสนั่น ส.เทียนโพ จะบทชนะแสงตะวัน ส.พงษ์อมร คู่ที่ 2 แคมารูน สิทธิ์ลมหนาว จะเบียดชนะอนันตชัย ลานนาวอเตอร์ไซด์ คู่ที่ 3 เป็กกระเป๋าลิงกี้ จะบทชนะดาวินชี่ ลัคกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่ 4 เพชรสมาน ส.สมานกาเมน จะเบียร์ชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ ไปได้สนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่อง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดีรวยๆเฮงๆ กันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ